สมัคร Microsoft 365 แบบ Family อีเมลอื่นที่ร่วมแชร์กับเราจะเห็นข้อมูลส่วนตัวของเราหรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวผมมาให้คำตอบครับผม ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ โอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้นะคลิปวันนี้ก็จะมาให้ข้อมูลในส่วนของตัว Microsoft 365 Family นะครับผมที่บางคนกำลังจะสมัครแต่สงสัยนะเอ๊ะว่าถ้าไปซื้อมาใช้เองกับครอบครัวของตัวเองเนี่ยหรือไปสมัครร่วมแชร์กับคนอื่นเนี่ยคนอื่นจะเห็นข้อมูลของเราหรือเปล่านะครับผมวันนี้ก็เลยจะมาอธิบายให้คร่าวๆนะผมก่อนอื่นต้องมารู้จักตัว Microsoft 365 Family ก่อนเนาะว่ามันคืออะไรนะ Microsoft 365 Family เนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะสวิตบริการนะผมที่สามารถใช้งานพวก Word Excel PowerPoint ได้นะครับผมแล้วก็ OneDrive เนี่ยมีให้เนี่ย1เทราไบต์ต่อ 1 อีเมลนะผมสามารถร่วมแชร์กันได้นะครับผมคือถ้าซื้อ Personal เนี่ยก็จะใช้ service ที่ผมบอกมาเมื่อกี้เลย OneDrive Word Excel PowerPoint Microsoft Office เต็ม steam นะครับผมแต่ว่าถ้าแบบประหยัดหน่อยเนาะซื้อมาใช้กับครอบครัวของเรานะครับผมก็จะใช้ได้ทั้งหมด 6 อีเมล 6 user นะครับผมอันนี้คือราคาเต็มที่อยู่บนหน้าเว็บ global เนาะ 3,699 บาทต่อปีเนาะถ้าซื้อแบบในไทยก็จะเป็นกล่องประมาณนี้นะครับซื้อตามออนไลน์ช้อปปิ้งต่างๆเนาะจะได้กล่องประมาณนี้แล้วก็เอาไป activate ที่ตัวอีเมลหลักนะครับผมผมจะอธิบายในส่วนของ ในไฟล์ Excel ที่ผมสร้างขึ้นมาแบบนี้นะครับผมคือ Microsoft 365 Family เนี่ยซื้อมาปุ๊บมันจะใช้ได้ 6 อีเมลใช่ไหมล่ะ1อีเมลเป็นแอดมินนะครับผมแอดมินที่เอาซื้อ key ไอ้กล่องมาตัวเนี้ยนะครับผมซื้อกล่องตัวเนี้ย มาเพื่อ activate สิทธิ์ให้กับอีเมลแอดมินคนนี้นะครับผมหรือเรียกสั้นว่า host นั่นแหละแล้วหัวตี้อะไรแล้วแต่คนจะเรียกนะครับผม หรือว่าเจ้าของบ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับผมพอ activate ปุ๊บไอแอดมินคนนี้นะครับผมสามารถจะแชร์สิทธิ์นะครับผมใช้งานตัว Word Excel PowerPoint หรือว่า Microsoft 365 ทั้งหมดเนี่ยที่เขามีสิทธิ์อยู่เนี่ยนะครับผม ให้กับอีเมลอีก 5 ท่านที่เหลืออีก 5 Account ที่เหลือก็จะเป็น Account 1 Account 2 Account 3 Account 4 Account 5 นะครับผม ทีเนี้ยมันก็จะเป็น Family ทั้งหมด 6 คนแล้วนะครับผมในครอบครัวหนึ่งนะครับที่ activate สิทธิ์มานะครับใช้งานได้ 1 ปีนะครับผมพอ activate สิทธิ์ปุ๊บนะครับสิทธิ์ทุกอย่างที่แอดมินได้ทุก Account นี้จะได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นใช้งาน Word Excel PowerPoint บน computer บน macbook บนมือถือบน iPad นะครับสามารถใช้งานได้หมดเลย มี OneDrive ให้ด้วยทั้งหมดคนละ 1,000 จิกนะครับผมหรือว่า1เทราไบต์นั่นเองนะครับผม ทีนี้บางคนก็สงสัยนะผมว่า เอ้ย พอการแชร์แบบนี้ปุ๊บข้อมูลเราจะรั่วไหลไปหาแอดมินคนนี้ไหม ข้อมูล Account 1จะรั่วไหลไปหา Account 2 Account 3 Account 4 Account 5ไหม หรือ Account Admin ไหม ซึ่งบอกเลยนะครับว่าไม่สามารถทุกคนในกลุ่มไม่สามารถ access หรือว่าเข้าถึงข้อมูลของกันและกันได้นะครับเพราะแอดมินคนนี้ มีหน้าที่แค่แชร์สิทธิ์ให้ใช้งานเฉยๆ ไม่มีหน้าที่เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย Microsoft โดนเล่นแน่นอนนะครับเพราะทุก Account จะมี password ของตัวเองอยู่แล้วนะครับสามารถ access ได้อยู่แล้วปกติ เราแชร์แค่สิทธิ์นะครับแอดมินแชร์แค่สิทธิ์ให้แค่นั้นจะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของกันและกันได้ ย้ำนะผมไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของกันและกันได้แอดมินคนนี้มีหน้าที่แค่นะผมจะเห็นในส่วนของอีเมล address ที่เข้ามาก็คือสิทธิ์ของเขานั่นแหละนะครับผม สิทธิ์การใช้งานเนี่ยของเขาเนี่ยเห็นหลังบ้านแค่นั้นว่าอีเมลไอ้เขา1ถึง5เนี่ยอยู่ในส่วนของ Family นะสามารถใช้งานได้นะ สามารถเตะออกหรือดึงเข้ามาแค่นั้น หรือเชิญอีเมลเข้ามาได้แค่นั้นนะครับผมเตะออกหรือเชิญอีเมลเข้ามาใช้สิทธิ์อย่างเดียว ไม่สามารถ access inbox อีเมล รูปภาพบน OneDrive ข้อมูลบน OneDrive ไม่สามารถทำได้หรอกงั้นสบายใจได้เลยเนาะไม่ว่าจะซื้อมาสมัครเองนะผมใช้งานในครอบครัวของตัวเอง หรือไปสมัครกับ center ที่เปิดรับสมัครอยู่ เช่นผมก็เป็น center ในการเปิดรับในส่วนของตัว Microsoft 365 Family อยู่เผื่อใครสนใจก็สามารถทักไปสอบถามที่กลุ่มด้านล่างใต้คลิปนะผมในกลุ่ม Facebook หรือว่าทักไปสอบถามที่ Line TITEAM Shop ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนกันนะครับผมมองว่ามันค่อนข้างคุ้มเลยเนาะในส่วนของการใช้งานตัว Microsoft 365 Family เนาะซึ่งมันสามารถใช้ได้เหมือน Personal เลยเนาะถ้าเราไปจ่าย Personal รายปีคนเดียวใช่ไหมมันก็จะตกหลักประมาณหลักพันเกือบ 2,000 บาทต่อปี แต่ถ้าเราเอาราคาเนี้ยไปหาร 6 คนนะผมมันก็จะตกแค่หลักร้อย ซึ่งเราใช้งานฟีเจอร์ได้เหมือนกันเกือบทุกคนเลยนะครับผมบน iPhone บน Android บนมือถือ Microsoft Copilot นะผมใช้งาน พวกOffice นะผมเนี่ย Word Excel PowerPoint นะ Service พวกนี้สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับผมค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวเนาะก็สบายใจได้เลยเนาะเผื่อใครสนใจที่จะไปสมัครตัวนี้กับครอบครัวของเองซื้อมาใช้งานเองหรือสมัครกับ center นะครับผมโอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าผมจะมี trick อะไรหรือคำแนะนำอะไรดีๆมาฝากกันอีกนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ